ไปพาชม วัดอรัญ วันนี้เด็กเด็กน้อยพาเที่ยวพี่น้อง คนพามาเที่ยว ไก่น้ำเพียวจะเป็นวัด นี่อากาศรอบวัด นี่คือจะเป็นบริเวณของวัดวัดอรัญ ส่วนนี้จะเป็นแค่นใหญ่พี่น้องแค่นใหญ่ จะเป็นแค่นใหญ่ ตรงนั้นจะเป็นศาลากลางน้ำของเพิ่น เป็นมหาไอของเก็บวิหารของหลวงปู่ ตรงนี้จะเป็นพระสุธรรมเจดีย์ นี่กำลังจะพา พี่ๆจะพาขึ้นไปไป ไปแล้ว พี่ขึ้นแล้ว พระสุธรรมเจดีย์นี่พี่น้อง ของวัดอรัญเดี๋ยวเขาจะไป ราชการเดี๋ยวเขาไปกราบหลวงปู่กัน ไป ตามพี่เข้าไปเลย อันนี้จะเป็นประตูโบสถ์ จะเป็นบรรยากาศรอบๆวัด พี่พาเที่ยว อันนี้จะเป็นที่สะสมของหลวงปู่เทศประวัติชีวประวัติของ หลวงปู่เหรียญ นี่ ส่วนอันนี้พี่น้องจะเป็น ยังจะเป็นของพวกอัฐิของหลวงปู่ ที่ตั้งแต่ตั้งแต่ของอัฐิของหลวงปู่ มีทุกองค์ มีทุกองค์อีหลีพี่น้อง จะเป็นว่าว่าจะเป็นเกศาหรือว่าจะเป็นของพวก อัฐิของหลวงปู่กระดูกหรือว่าพวก นี่สินะ เห็นปะ ครับ นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่จะเป็น ร่วมร่วมเกจิทั้งหมด นี่คือจะเป็นส่วนของพระประธาน ในองค์ พระวิหารของหลวงปู่ ไปแล้ว พี่พีพี่พี่พาไปแล้ว อันนี้จะเป็นของพระเกศา นี่ของจะเป็นของหลวงปู่ของหลวงปู่เอง นี่โลหิตของหลวงปู่จะเป็นก้อน อัฐธาตุ นี่ หรือว่ากระดูก นี่เกศาธาตุ อันนี้จะเป็นอุจจาระธาตุ อังคารธาตุและ นาคาธาตุ นี่จะเป็นรูป สัญลักษณ์ของหลวงปู่ พนมมือด้วยสิเวลา พนมมือด้วยขอพรน่ะ เอาไปไปถ่าย แม่นี่อยู่นี่นี่แม่กดพักไว้ เออนี่แหละเออเรากดตรงนี้ถูกต้องแล้วไปถ่ายเลยก็ได้
ไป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 นู่นไป อันนี้
เป็นแก้วแก้วมรกตเฉยๆ มีเหรียญสะสมของหลวงปู่ เห็นปะ นี่พี่น้องนี่เป็นเหรียญสะสมที่หลวงปู่เพิ่นสะสมไว้
อันนั้นคืออะไร
เนาะ ไอ้
หรือเปล่า
ใช่นี่คืออัฐบริขาร
ที่
นี่ก็จะบรรยากาศรอบนอกวัดเนาะก็จะเป็นแบบว่าชมวิวของพญานาคคือ วัดเพิ่นจะเป็นแบบอยู่เทิงภูเขาจั่งซี้นะ บรรยากาศรอบวัด